ยังคงใช้วิธีงุ่มง่ามแบบเดิมๆในการย้ายของไหม ฉันไม่รู้จนกระทั่งฉันได้ไปต่างประเทศ นี่คือชุดขนย้าย ห้า ชิ้นที่บริษัทขนย้ายใช้ มีมันแล้ว เคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะอยู่บ้านโซฟาเครื่องซักผ้าตู้ เตียง สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก แม้แต่เด็กผู้หญิงก็ใช้งานได้อย่างง่ายดาย เพียงใช้แงะๆเบาๆ ใส่ล้อ แม้แต่น้ำหนัก ห้าร้อย กิโลกรัมก็ย้ายได้ แผ่นรองกันลื่นสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีทุ่นเล็กๆ สี่อันยัดไว้ใต้เฟอร์นิเจอร์ คุณสามารถย้ายไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการ มีความยืดหยุ่นและประหยัดแรงงาน การดำเนินงานเป็นเรื่องง่ายมาก ทำให้ง่ายต่อการยกเฟอร์นิเจอร์ ผู้หญิงคนเดียวมีค่าเท่ากับสามีสิบ คน เป็นสินค้าดีที่ทุกครัวเรือนต้องมีจริงๆ ต่อไปผมจะแจ้งข่าวดีให้คุณทราบ โรงงานขายตรงวันนี้ มีชุดเครื่องมือที่มีประโยชน์เช่นนี้ ฉันไม่อยากให้คุณจ่ายค่าอาหารเช้า หากหลุดออกไปก็จะไม่มีวันพบมันอีก เห็นชาวเน็ตบอกว่า หลังจากได้รับแล้วเสียใจที่ไม่ได้สั่งเพิ่ม เมื่อไหร่เราจะกลับมาอีกครั้ง นี่เป็นสิ่งที่ต้องซื้อ ฉันบอกคุณ อันนี้เป็นที่ชื่นชอบส่วนตัวของฉัน แนะนำให้ทุกคนด้วย คุ้มค่ามาก ตอนนี้ร้อนจริงๆ ขายไปแล้วกว่า สิบ ศูนย์ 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 ออนไลน์ ไม่ต้องคิดมากซื้อทันที หากต้องการให้คลิกลิงก์วิดีโอเพื่อซื้อ